สวัสดีครับ ก็มาพบกันกับ EP 1 นะครับ หลังจากที่แนะนำ EP 0 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค EP 1 EP นี้ก็จะเป็นการสอนนะครับทำบอท IQ OPTION นะฮะเดี๋ยวอันดับแรกก็เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ EP นี้ก็คำสั่งหัวข้อเป็นหัวข้อย่อยนะครับ ก็คือสอนวิธีทำบอท IQ OPTION โดยใช้คำสั่งซื้อขายนะครับคลิปนี้ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ เพราะว่าเป็นหัวข้อย่อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับก็เปิดโปรแกรม IQ ขึ้นมานะครับใครชอบขนาดเท่าไหร่ก็ทำเลยนะครับ ว่าอยากได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดเต็มหน้าจอนะครับ ก็จัดเลยนะครับ ทีนี้อันดับแรกนะครับก็เปิดโปรแกรมนะครับ Automatic Mouse and Keyboard ขึ้นมานะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับโอเค ง่ายมากเลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม IQ ขึ้นมาแล้วนะครับ การที่เราจะทำให้มันออกคำสั่งซื้อขายนะครับได้นะฮะโดยผ่านโปรแกรมตัวนี้นะครับ จะมี 2 กรณีนะครับ จะมี 2 กรณีนะครับกรณีแรกแบบง่ายเลย แบบง่ายๆเลย ก็คือการใช้เมาส์นะครับ ให้มันคลิกตามตำแหน่งตรงนี้ให้นะครับโอเค เรามาลองทำกันเลยนะครับ 1 เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หารูปเมาส์อันนี้นะครับ มาเลือกตรง mouse position นะครับ กดขึ้นมาปุ๊บทีนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ มีการแกน x แกน y มีการเลื่อนขยับตามเมาส์ที่เลื่อนตลอดนะครับ ทีนี้เราเลื่อนไปตรงตำแหน่งที่ต้องการนะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้มันออก buy ให้เราเอาเมาส์เนี่ยเลื่อนมาตรง buy แล้วกด Ctrl 1 ทีล็อกตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะเขียนว่า order by นะครับ order by กดโอเคนะครับ แล้วก็เพิ่มคำสั่งคลิกซ้ายให้มา1ทีนะครับ ก็กดตัวนี้ลงมานะครับ ทีนี้เราก็จะได้คำสั่งเมาส์เลื่อนมาตรงนี้แล้วก็คลิกซ้ายให้เรา1ทีนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้ไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปทำ sell ต่อเมื่อเมาส์เลื่อนมาตรงนี้แล้วคลิกเสร็จนะครับให้ทุกคนนะครับ เขียนคำสั่งเพิ่มให้เมาส์เลื่อนมาตรงไอคอนตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเราปล่อยให้เมาส์มันค้างไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่า นะครับ หน้าจอเนี่ยมันสีตรงนี้มันเปลี่ยนนะครับ แล้วมันก็ interface มันมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเรามีการเอาเมาส์มาเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นการแสดงผลก็เลยผิดเพี้ยนนะครับ คือเราไม่ได้ใช้พวกนี้ไง ดังนั้น เมื่อเราเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ เขียนเลื่อนให้มันมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงไอคอน EQ ซ้ายมือนะครับ ก็คลิกตรงเมาส์เลือก mouse position แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็กด Ctrl ให้มันเลื่อนมาเฉยๆ ไม่ต้องไปคลิกนะครับ อันนี้คือ order คำสั่ง buy นะครับ ต่อไปนะครับ เขียนคำสั่ง sell เพิ่มเข้ามา กด Ctrl A Ctrl A เลยนะครับ แล้วก็ Ctrl C เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มาตรงนี้นะครับ กด Ctrl V เพื่อวาง นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ทำการดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็กดคำว่าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ก็คือตอนนี้เราใช้ของเดิมอยู่นะครับ เราเลื่อนมาตรง sell แล้วกด Ctrl ค้างไว้กด Ctrl 1ทีปุ๊บ เพื่อล็อกตำแหน่ง เสร็จแล้วมาเปลี่ยน Step Name ให้มันเป็น sell แล้วกดโอเค ทีนี้เราก็จะได้คำสั่ง ออก order buy และ sell มาแบบง่ายๆ basic basic แล้วนะฮะ ทีนี้ เราจะเห็นว่ามันจะมี delay อยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้กด Ctrl A คลิกขวานะครับ เลือกอันข้างล่างสุด แล้วเปลี่ยนเป็น 100นะครับ 100เนี่ยก็คือเมื่อจบคำสั่งนี้แล้วก่อนที่จะไปคำสั่งถัดไปจะให้มัน delay เท่าไหร่ อันนี้ก็ให้มัน delay แค่ 100 ms ก็พอนะครับ อันนี้เราได้คำสั่งแบบง่ายๆมาแล้วนะครับ ก็ลองกด run ดูนะครับ ถ้าเรากด run ออกมาเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือมันจะกด buy กดขึ้น แล้วเมาส์เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ แล้วกลับมาตรงนี้กด sell แล้วก็เมาส์เลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับลองดูนะลองดูกด play ผมขอเปลี่ยนเป็น1ตอนนี้ก็ทำการเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตอนนี้มันออก order sell แล้วนะครับ แต่ว่าคือ ที่มันไม่ยอมออก buy เนี่ย คือมันอาจจะไวเกินไปนะครับ อาจจะไวเกินไป แล้วก็ช่วงวินาทีที่มันเป็น 00 พอดีนะครับ ทีนี้เรามาเพิ่ม delay ให้มันนิดนึง ในช่วงตรงนี้ นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็น 500 500 เพิ่ม delay ให้มันหน่อย 500อันนี้ลองกด play ดู ลองอีกรอบ โอเค อ๋อ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่ได้ขึ้นมาไปนึงนะ เนี่ยครับผม ตอนนี้มันออกออเดอร์แล้ว อันนี้มันเป็น น่าจะเป็น binary นะครับ มันเป็น binary มันจะไม่โชว์ บนหน้าจอนะครับ เวลาเราออกออเดอร์ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ยกเว้นดิจิตอลนะครับ อันดับแรก ผม swap binary กด sell กดขึ้น นะครับ อันนี้ออเดอร์มันออกมาโชว์นะครับ อันนี้ออเดอร์มันออกมาโชว์ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราออกคำสั่ง sell และ buy ไปเนี่ยนะครับ มันซ้อนกันอยู่นะครับ มันซ้อนกันอยู่นะครับ เราก็เลยไม่เห็น เราก็เลยไม่เห็น เราสามารถมาเปิดดูตรงกระเป๋า การลงทุนได้นะครับ ว่ามัน แต่ละออเดอร์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันออกออเดอร์อะไรบ้างนะครับ ก็สามารถมาดูในนี้ได้นะครับ โอเค นะฮะ ทีนี้เราได้คำสั่ง เราเขียนบอทแบบให้มันออกคำสั่งอย่างง่ายมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะ advance ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ในการเขียน คำสั่งให้มันออกออเดอร์นะฮะ โดยใช้การหารูปภาพ อันนี้มันจะเป็นหัวใจหลักเลยที่เราใช้บ่อยสุด แล้วก็นิยมใช้กันเยอะสุดนะครับ ก็คือ มาที่รูปดวงตานะครับ แล้วเลือกอันแรก กดกึกขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามันจะมีสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาก็คือมันให้เราเนี่ยไปหารูปภาพหรือสีที่เราต้องการที่จะให้มันจับมานะครับ ในตรงสี่เหลี่ยมนี้เราสามารถกำหนด area ให้มันได้ ว่ากำหนดขนาดให้มันว่าจะให้มันเล็กหรือมันใหญ่หรือมัน ยาวๆนะครับ โดยการกดชิปค้างไว้แล้วก็กดลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับ ที่มันอยู่ใกล้ๆกับปุ่มตัวเลขนะ ลูกศรไปทางซ้ายมันก็จะขยายยาวขึ้นไปทางซ้ายกว้างขึ้นไปทางซ้าย ถ้าเกิดกดลูกศรชี้ไปทางขวา มันก็จะแคบลง แต่ถ้าเกิดเรากดลูกศรขึ้น มันก็จะสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดลูกศรลง มันก็จะย่อลง นะครับ ใหญ่สุดมันได้เท่านี้ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับ แนะนำเลยใช้จริงๆเลยในการทำบอทก็คือให้เล็กไว้ก่อนนะครับ ให้มันเล็กไว้ก่อน เอาประมาณนี้แหละนะครับ เลือกมานะครับ ได้ไปแล้วนะฮะ ได้มาแล้ว ทีนี้เราจะเช็คว่าสีที่เราไปจับมาเนี่ยมันเพี้ยนหรือเปล่า มันจะหาเจอจริงหรือเปล่า กดตรงนี้นะครับ view BMP จะเห็นว่าเมาส์มันเลื่อนไปแล้ว ตอนนี้มันจะมีสีตรงนี้ที่มันเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ามันมีสีเขียวที่มันเป็นถูกกับตรงนี้มันเหมือนกัน ดังนั้นเวลามันหาสีเนี่ย คือต่อให้มันหาตรงนี้ไม่เจอแต่มันเจอตรงนี้มันก็ทำงานเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องกำหนด area ให้มัน นะครับ มากดตรงนี้ แล้วเลือกอันข้างล่างสุดเลย กดขึ้นมาปุ๊บ นะครับ จะได้แบบนี้ขึ้นมาแล้ว เราก็มากดตรงนี้นะครับ ให้มันหาสีเขียวแค่ตรงนี้ นะครับกำหนด area ให้มัน แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ ทีนี้มันก็จะหาสีเขียวแค่ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงในเรื่องของตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นอันแรกเลยนะครับ move mouse ก็คือให้เมาส์เมื่อเจอสีให้เมาส์เนี่ยขยับมาคลิกที่สีนั้นเลย นะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเจอสีตรงนี้มันก็กดออเดอร์ให้เองนะครับ อัตโนมัติ ทีนี้ระยะเวลาในการหาสี ก็ปรับให้เป็น 100 m เลื่อนลงมานะครับ เลือกเป็น ms 100 ms ก็พอนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้มาแล้วนะฮะ ทีนี้ เวลามาไปคลิกเสร็จแล้วเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มคำสั่งให้มันเลื่อนมาอยู่ตรงไอคอนด้วยนะฮะ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เลือก mouse position นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่ง ตรงไอคอนนะครับ แล้วก็กด Ctrl 1ครั้งนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเกิดมันออกออเดอร์เสร็จแล้วเนี่ย เมาส์ก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ดับเบิลคลิกเข้ามาก่อน เขียนใส่ตรงนี้ด้วยว่าเป็น order by เพื่อที่จะได้ แยกคำสั่งแล้วอ่านง่ายๆ เวลาเราทำหลายๆสคริปต์นะครับทำให้ติดเป็นนิสัยเลย กดโอเคนะครับ order by อันนี้ไม่อันนี้เขียนว่าโลโก้ก็ได้นะครับ จะได้เข้าใจง่าย แล้วแต่ศัพท์ใครศัพท์มันนะ โลโก้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาทำคำสั่ง sell ต่อเนาะ แล้วก็ก๊อปไอ้อัน buy เนี่ยนะครับผมมาติ๊กที่อัน buy นะแล้วก็ติ๊กอันนี้ด้วย หรือกด Ctrl A ไปเลย กด Ctrl C นะครับ แล้วติ๊กอันโลโก้นะครับ หัวข้อที่ 2 แล้วก็กด Ctrl V เพื่อวาง นะครับ แล้วทีนี้เราจะมาแก้อันแรกอันที่มันเป็นอันที่ 3 นะครับคำสั่งที่ 3 กดดับเบิลคลิกขึ้นมา เปลี่ยนคำว่า buy เป็น sell แล้วก็ ตรงสีตรงนี้มันเป็นสีเขียวอยู่ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเป็นสีแดง เรากดคำว่า cut BMP แล้วเลือกสีแดงมาปุ๊บ เดี๋ยวไปหนึ่ง cut BMP อ๋อโอเค ตอนนี้ที่มันหาไม่เจอเนี่ย เพราะว่าเรากำหนด area ไว้ตอนคำสั่ง buy เนาะ เรากำหนด area ไว้อยู่ด้านบนให้มันหาแต่ด้านบน ดังนั้นไอ้ด้านบนมันไม่มีสีแดง นะครับ เราก็มาเปลี่ยนก็กด set set ปุ๊บ กดลากลงมาเลย ไม่ต้องไปกลางใหม่แล้ว ลากลงมา ดับเบิลคลิกมาเลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ทดสอบดูนะครับว่าหาเจอจริงหรือเปล่า ก็กด view BMP ตอนนี้ก็หาเจอแล้วนะครับ ง่ายๆเลย เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ได้คำสั่งในการออก order buy และ sell แบบง่ายๆมาแล้วนะครับ ทั้งคำสั่งที่ ขยับเมาส์ไปตามตำแหน่งแล้วค่อยกด หรือหาสี ไปตำแหน่งนั้นแล้วค่อยกด ข้อดีนะครับ ข้อดี ของ ของการหาสีเพราะว่ามันแม่นยำกว่า ถ้าเกิดว่าเรา สมมุติว่าเราใช้คำสั่งซื้อขายที่ อย่างเช่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างของดิจิตอล สมมติดิจิตอลนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนาะ ดิจิตอลมันจะมีแบบ spot นะครับ spot นะครับ ก็คือสามารถใช้แบบนี้ได้นะฮะ นะครับ เห็นไหมครับว่าสีหรือว่าตำแหน่งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในตรงนี้มันมีการเปลี่ยนหรือ เวลาเรากดประวัติการซื้อขายออกมานะครับ มันอาจตรงนี้อาจตรงตำแหน่งนี้อาจจะแคบลงย่อลงนะครับหรือ ตำแหน่งมีการเปลี่ยนมีการเพี้ยนนะครับ เราก็สามารถใช้ในการจับสีเนี่ยนะครับ มันจะแม่นยำกว่าเยอะเลยนะฮะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวจับสีนะครับ ส่วนตัว mouse position ที่ผมสอนณช่วงแรกก็จำไว้ก่อนแล้วก็ลองทำดูนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปใช้ในฟังก์ชันถัดๆไปนะครับ ส่วนการออกออเดอร์ผมแนะนำให้ใช้เป็นช่วงที่2นะครับ ที่ผมสอนก็คือการหาสีแล้วก็จับสีนะครับ ทีนี้เรามาลอง test ดูนะครับ ก่อน test เรามาเปลี่ยน delay ให้มันด้วยนะครับ กด Ctrl A คลิกขวาครับ เลือกอันข้างล่างสุดแล้วเปลี่ยนเป็น 100 นะครับ แล้วกดโอเค แล้วก็กด play ดูนะครับ จบแล้วนะครับ ออกออเดอร์ buy และ sell นะครับ เรียบร้อยเลย delay แทบจะไม่มีเลยนะครับ เป๊ะๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการเขียนคำสั่งซื้อขายเดี๋ยวรอพบกับ EP 2 EP หน้าก็จะสอนในเรื่องของเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์นะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขแล้วให้มันออกคำสั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปสอนเพียงเท่านี้นะครับ ใน EP ที่ 1 เป็นหัวข้อย่อยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ